เอานี้พวกเรา ช่วยเก็บเมล็ดพันธุ์นะไปไว้ในยุ้งฉางส่วนกลางหมู่บ้าน ปีหน้าได้ปลูกกันต่อ
เอาไว้ตรงนั้นแหละ พวกกูจะช่วยเก็บเอง
ใครช่วยเก็บวะ
วันนี้วันพระกูไม่อยากทำบาป เมล็ดพันธุ์พวกนั้นกูขอ
ข้าให้พวกเองไม่ได้หรอก เมล็ดพันธุ์เหล่านี้ มันสำคัญต่อหมู่บ้านของข้า
มันสำคัญต่อหมู่บ้านมึง แต่มันเป็นสิ่งจำเป็นที่พวกกูจะต้องเอา
ถ้าอยากจะแตะเมล็ดพันธุ์ ข้ามศพกูไปก่อน พวกเรา ปกป้องเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดเอาไว้ อย่าให้มันออกไปเด็ดขาด ลุย
ไอ้ขยี้ ยิงมันสิวะ
ได้เลย เฮ้ยเฮ้ย เอาเลย มาเลยสัตว์ไปไปไป
หยุดเอาไว้ เงินเป็นไรหรือเปล่าลูก
ไม่เป็นไรพ่อ
เกิดอะไรขึ้นพี่เงิน
มันมาปล้นเมล็ดพันธุ์ที่หมู่บ้านเรา
พวกมันเป็นใครกันหรือพ่อเฒ่าโย
ไอ้ที่นอนตายอยู่เนี่ยคือไอ้เสือคิง น้องชายเสือคาน หัวหน้าพวกโจร
น้องชายหัวหน้าโจรตายเยี่ยงนี้ พวกมันต้องกลับมาแก้แค้นพี่เงินแน่
ข้าควรทำเยี่ยงไรพ่อ
ถ้าอยากมีชีวิตรอดก็ต้องหนี
ไป
เดี๋ยวไอ้เงิน ข้าหมายถึงว่าอพยพไปทั้งหมู่บ้านไม่ใช่เองคนเดียว